เควินอยากไปหอคอยอีกนะคะ แต่ว่าเจ้าตังเดินไม่ไหวแล้วลูก เจ้าตังรู้สึกว่าเจ้าตัง เหนื่อยแล้วนะ น้องจะไปเหรอ ไปลืมตะกร้าเรานะนี่ โอ้ยังไม่ได้ไปทักแม่ค้าเลยต้องไปหาแม่ค้าก่อน มาทีไรต้องไปหาแม่ค้าก่อน <laughs> อันนี้ก็นะคะ ที่เรานำมาถวายพ่อปู่แม่ย่าขอโชคลาภในวันนี้นะคะ หลายคนนะคะที่ได้โชคจากองค์กุมารีนะคะ ก็จะมีน้ำแดงมาถวายนะคะ ก็จะมีของเล่นต่างๆนะคะที่ แล้วแต่ว่าท่านจะมาถวายอะไรนะคะ ใครอยากมาก็แวะมาได้นะคะ ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากติดตามเพจฮานอยของอาจารย์ก็ได้นะคะ ที่เพจ อาจารย์น็อตนะคะ พี่วิน อย่าเพิ่งนะเจ๊ตังถ่ายคลิปอยู่นะลูกนะ หนูอย่ากลัวนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ท่านผู้ชมที่ ขนาดว่าตอนนี้ก็บ่ายกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีคนมาเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนที่มาก็มาด้วยความเชื่อและก็ความศรัทธานะคะ ทุกท่านที่ชมคลิปก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะดอกไม้แล้วก็เวียน3รอบนะคะที่ พ่อปู่แม่ย่านะคะ เวียน3รอบเสร็จแล้วก็มากราบ ปู่นะคะ ขอพรขอโชคขอลาภนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาก็มาได้นะคะ ช่วงนี้วันหยุดนะคะ คนก็จะเยอะหน่อย ตอนนี้อาจารย์ก็ได้เปิดตามปกติแล้วนะคะ
รู้หรอไม่หรอ บ่ได้เอา นี่เบิ่งน้ำเพิ่น
ใจไงถ้าเราจะทำอะไรมันต้องทำด้วยใจ ถ้าเรามาทำอะไรไม่ด้วยใจ เราก็อาจ จะไม่ได้ตัวเลขกลับไปก็ได้นะคะ อันนี้คือต้นมะขามนะคะ ที่ทุกคนมาขอโชคลาภนะคะ หลายคนที่โชคดีไปนะคะ พี่น้องค่ะ แอดก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ อันนี้ก็คือองค์กุมารีนะคะ ก็หลายคนนะคะที่มานะคะ ใครที่เข้ามาก็สำหรับใครที่เข้ามานะคะ ก็เข้ามา บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วแต่ตามจิตศรัทธานะคะ หลังจากที่ท่านมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ เวียน3รอบนะคะ ที่พ่อปู่แม่ย่านะคะ แล้วก็คาถาบูชานะคะ คาถาบูชานโม3จบ แล้วก็คาถาสวดอีก3จบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกท่านก็ เข้าไปกราบ นะคะ ก็เข้าไปกราบปู่นะคะ ข้างในก็ได้นะคะ กราบพระแล้วก็ เข้าไปกราบปู่แล้วก็ขอพรพ่อปู่แม่ย่าหรือว่าท่านจะมา ขอโชคลาภที่องค์กุมารีนะคะ ที่อยู่ใต้ต้นมะขามนี้นะคะ ใต้ต้นมะขามนี้นะคะ ก็มีหลายคนนะคะ ที่โชคดีตลอดนะคะ ที่มาขอที่องค์กุมารีนะคะ วันนี้แอดก็เลยถ่ายให้ทุกท่านดูนะคะ เดี๋ยวเราจะรอชมดูตัวเลขนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ ได้แล้วบ่ยายได้ตัวไหนนะ อะไรเลขอะไร46เหรอ
ที่หา
เอา45เหรอ <laughs> อ๋อ
แต่ตัวมันได้ตรงตัวนึง
สี่หามันบ่
จ้ะ
อ๋อ
มันได้ที่หาข้างล่างยังบ่เห็น
อ๋อรออีกตัวหนึ่งใช่ไหม
จ้ะเราจะรออีกตัว
เดี๋ยวรออีกหน่อยเนาะ
รออีกหน่อยนึงอ่ะ
ค่ะ
ไหน
เดี๋ยวรอลุ้นกับคุณยายนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายตัวเลขให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ตัวเลขนำโชคนะ คุณยายโชคดีไหมงวดที่แล้ว
มันไม่ได้มากำลังมา
ฮะเพิ่งมาครั้งแรก
มาจากสระบุรีนี่ครั้งแรกเนี่ย
อ๋อมาจากสระบุรีบอก
จ้ะ
ปาด
กำลังครั้งแรก
มาเจ้ามาแต่สระบุรีพุนติ
มาแต่สระบุรี
มาจากคนน่ะ
เนี่ย
โอ้แม่นหมดบ่นี่ โอ้มา อันหมดครอบครัวบ่ ปาด ค่ะ ปกติก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่ามาจากสระบุรีมาจากภาคใต้ก็มี <laughs> เนาะ ก็มาทั่วทุกสารทิศของประเทศไทยนะคะ แต่วันนี้คุณยายมาจากสระบุรีนะคะ ทั้งลูกทั้งหลานเนี่ยวันเนี่ยมาหมดครอบครัวเนาะ พากันมารถอีหยังอ่ะ
2 2 3ตัว
เก๋งรถอันนี้
อ๋อรถเก๋งกับปิกอัพบ่
มีคันเดียวมาคันเดียว
มาจากคัน
คันเดียวรถปิกอัพ
โอ้รถปิกอัพคันเดียวบ่อ๋อมาอันมาจากเทือละ มากี่ครั้งละ
แรกอ่ะ
เอาบ่เจ้าก็สิมีโศกตัวสนาให้ข่อยทายน้ำหน่อยเด้อ <laughs>
2 3โอ้ 2 2 3
ฮะ อันนี้ของเจ้า
จ้ะ
โอ้ขอถ่ายด้วยเลขยังนั่นเบิ่งอะดู
ตองสองสามตัว
ตองสองเอาเมื่อวานเขาเจ้าถือตองซีนั่นซีซีนั่น เห็นบ่ซีซีเมื่อวานนี้เขาก็มาบนเมื่อกี้นี่อันนี้ตองสองเหรอ
ตองสอง
อ๋อ อันนี้เด็กขอเพิ่นว่าจังไดเนี่ย
ขอเพิ่นมาถ้าถูกขอสามตัว
อ๋อ
ถ้าถูกก็จะซื้อสุดกระโปรงแดงมาให้
โอ้นะคะอยู่ตั้งสระบุรีนะคะพี่น้องขอให้มีโชคเด้อพี่น้องค่ะอันนี้ถ่ายให้ดูนะคะเพื่อเป็นแนวทางโชคลาภนะคะ
ของคุณลูกทำไมชัดจัง
ถ้าซื้อถ้าถูกนี่เจ้าต้องกลับมาเด้
จ้ะ
<laughs> แม่นว่า แต่ว่ากับบ่ไก่ดอกสระบุรีไกลๆ
ใกล้ๆจ้ะ
เนาะ โอ้ปกติอันชมอันจากทางไหน จาก YouTube บอกให้จากไส
จ้ะผู้ชมเลยจ้ะ
อ๋อก็เลยชวนกันมาเป็นครั้งแรก
จ้ะ ครั้งแรก
ขอให้โชคดีเด้อเดี๋ยวจับปิงปองนะบ่
มาท่านได้ไปจ้ะ
อ๋อต้องทางโน้นเด้อปิงปองเด้อ
จ้ะ
อันนี้ขอองค์กุมารีก่อนเนาะใต้ต้นมะขามนะคะ
จ้ะ
ก็เป็นตัวเลขนะคะที่ พี่เขาจดไอจุดธูปนะคะได้ตัวเลข3ตัวก็คือ222นะคะ
นี่ของ เออชัดมากเลย
222
ผมไม่ใช่ได้ยัง
เมื่อกี้ของลูกได้222
464เท่านั้น
464ติ
464ได้นั่น
บอกแล้ว
มันไม่ ของแม่มันเป็น464
ของแม่464ค่ะพี่น้อง
อันนี้ 933ของแม่ใหญ่212
933 464แล้วก็212แม่นบ่
จ้ะ
โอ้ขอให้โชคดีเด้อคุณยายเด้อ
ให้ถูกกัน
เฮงเฮงร่ำร่ำรวยๆนะคะ
มาจากสระบุรีแล้วนะ งวดที่แรกเลยเนี่ย
เอาที่ของ วันไหน
นะคะก็เดี๋ยวคุณยายขอถ่ายหน่อย
2
ขอถ่ายหน่อยนะคะ
ของหนูสอง
คุณยายชัดมากเลย212
อันนี้นะคะของคุณยายทั้งสองท่านนะคะ อันนี้212
เบิ้ล
212นะคะ อันนี้ได้464 464นะคะ ส่วนอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่ตัวนั้นอันนั้นห้องเล็กหน่อย
933อันนี้นะ อันนี้ได้933นะคะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกนะคะสำหรับคุณยายนะคะครอบครัว นี้มาจากสระบุรีนะคุณยายเนาะ จ้ะ
ของแม่
เรียบร้อยแล้ว
464แม่ดูเป็นอะไรกันเลย
ฮะ อะไรนะ
ไม่รู้
ทะเบียนรถยังนี่ที่มาของยายน่ะ เจ้าบโซเฟอร์
2741ครับ
อ๋ออันนี้โซเฟอร์ใช่ไหม
ครับผม
ทะเบียนรถอะไรคะ
2741ครับ
2741อ่ะ รุ่นทะเบียนรถน้ำได้ยายอย่าเอาตะทูบเด้อ
จ้าจ้า
<laughs>
ป้าเถอะมาจากสระบุรีจ้ะ
เจ้าข องได้ตัวใด
อ๋อของหนูได้
มานับกัน ฮะ
ไอ209จ้ะ
209เนาะ
จ้ะ
หลายคนหลายตัวเลข
278
ของหนูได้แล้วนะลูก
278
277 278เนาะ จ้าขอให้โชคดีนะคะ
4 บ่แม่น5 464ของแม่น่ะ
ของใครละอันนี้
อันนี้ของ
มาน้ำกัน
มานำกันจ้า
มาน้ำกันน่ะล่ะมา
กะเลยอีกผู้หนึ่งก็ท่านในทายบ่นี่ได้ตัวใดล่ะ
จ้ายังเหลืออีกผู้หนึ่ง
ได้เก่าตัวเดียว ได้เก่าตัว
ได้เลข
ยังบ่หมดค่ะ
เดียวอยู่
อ๋อเพิ่งจะนั่นบ่
จ้ะ
ได้9ตัวเดียว
น่าจะเป็นหนึ่งลุง
บ่แม่นดอกได้ตัวเดียวมันต้องได้หลายก็หันไหม
มันมาท่านไหนใหม่
เพราะเขาได้2ตัว3ตัวเนาะ เจ้าเสี่ยวตัวหนึ่งคือ2ตัวนี่
เอาสามตัว
โอ้3ตัวใช่ไหมจุดตะดนไปนี่
เพิ่งจุด
อ๋อจุดไม่บ่
ใหม่
รอลุ้นนะคะรอลุ้นนะคะ
เพิ่งจุดอันเดียวนี่ตรง
มาเธอแหลกเนาะมุเจ้าเนาะคอยนึกว่ามุเจ้ามาหลายเธอแล้ว
บัว
โอ้เบิ้งจากช่องทางไหนนี่ YouTube
ไอ้เพื่อมีโชคเขาเลยโทรให้มา
จ้ะ อ๋อเพื่อมีโชคก็เลยว่าโทรว่าให้มาแน่แม่นบ่เพื่อเฮามีโชคทางนี้
จ้ะ เพราะว่างวดที่แล้วเขามาอยู่ตัวอาจารย์ที่เขียนว่างไว้หัน
ใส่กระดานไว้
เขาเด้อจ้าที่ใส่กระดาษเขาเลยว่า
อือฮึ อือฮึ
เขาบ่ได้ซื้อ
โอ้แสดง
เขาก็เลยโทรไปเขาเลยบอกให้มา
อ๋อ
หนูอยากกลับบ้านแล้ว
คือโอ้แสดงว่ามีคนโชคดีเพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อเขาเห็นในกระดานว่าโอ้ยเสียดายสิแม่นบ่ไม่ได้ซื้อแม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
เนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยว่าอยู่ไกลให้มาแม่นบ่
จ้ะ
เอาพี่น้องอันนี้ก็ ฟังจากคำบอกเล่าของคุณพี่นะคะไม่เคยมาแต่ว่า สำหรับตัวเลขที่อาจารย์ให้มานะคะก็สำหรับคนมีดวงมีโชควันนี้ก็คือ ทางครอบครัวของ มาจากสระบุรีนะคะเนาะ ก็พากันมาทางครอบครัวนะคะวันนี้มาขอโชคลาภกับที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะคะใต้ต้นมะขามนะคะ ใต้ต้นมะขามแล้วก็องค์กุมารีนะคะ อันนี้รอลุ้นตัวเลข เลขหนึ่งบ่นั่น
น่าจะเป็นเลขหนึ่ง
91บ่
เก้า
เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ
แม่ดูเป็นห้าเลย
ไม่รู้ สี่ สี่ ห้า สี่
โน้น454ได้464
บ่ค่อยมีเนาะ เป็นซื้ออยู่5 4 5 นี่ตัดไปก่อน
ตัดตัวขอเป็นสามตัวเนาะ
เออนี่มัน
<laughs> ขอสามตัวมันวะ
จ้ะ
มันหมานเนาะ
ขอสามตัว
เอามันหมานเนาะ
เอามันหมานจะได้ซื้อกระโปรงสีแดงมาฝาก
คันถึกแล้วเมื่อใดสิมานี่
เวลาเลขออกเนี่ยจำที่16
เนาะเอาเลขใหญ่ด้วยเนาะนี่เนาะ
จ้ะ
เลขใหญ่เลย
เลขไงเนี่ยจ้ะ
อันนี้ขอเลขใหญ่เนาะ
ขอเลขไงเลขอันนั้นเด่นบ่เป็น
จ้ะ เลขอันนั้นเด่นบ่เป็น
โอ้ อยากเล่นอยู่ไหมเนาะ
อยากเด่นอยู่แต่เบิ่งบ่เป็นเออ
เออ
เด่นบ่เป็นเคยขอเลขไงเลย
เลขขอเลขไง
โอ้ เอานั่งนักเลยเนาะ
อันเดียวบ่เป็นแหม
แต่สมัครเขาเล่นกันซุมือคนเล่นเป็น
อันนี้ขอเลขไงเลย
รอรุ้นเลขใหญ่นะคะ
นี่มันเราไป
ใกล้แล้วบอกเลขหนึ่งคือเง่าเถอะ หรือว่ามันเป็นเลขต่อบ่ฮะ มันต่อกันบ่
อย่าว่าเป็นหนึ่งต่อกันเด้อ
เนาะ
เนาะ
ถ้าลุ้นน้ำเพลินพี่น้อง
คล้ายๆเหมือนสิหนึ่ง เหมือนสิหนึ่งต่อกันเลย
รอลุ้นกับคนที่มาครั้งแรกนะคะเพราะมาครั้งแรกดวงจะดีนั่นไหม
ครั้งแรกนะ
นี่ไงเขาบอกว่ามาครั้งแรก
มาครั้งแรก
เอามาครั้งแรกเหรอจุดหรือยัง
ย่างพึ่งจุด
อ๋อเหรออ๋อ รอลุ้นค่ะรอลุ้น
ไหมชัดเลยของรู้จุดอ่ะ ที่ป้าจุดไว้อ่ะ 013
อืมละเอียด จะโลกจะไปใกล้
คือคนที่อยู่ คนที่สะพายกระเป๋านะคะก็คือคนที่โชคดีตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ เพราะว่า เขาโชคดีเมื่อวานนี้เขาได้ตัวเลขไป44นะคะเขาขอจากองค์กุมารีนะคะเขาโชคดีเขาบอกว่าจะมาถวาย นะคะ เขาก็เลยมาวันนี้นะคะวันนี้เขาก็มาขอตัวเลขอีกนะคะ วันนี้ก็ได้ตัวเลขไปนะคะ สำหรับใครที่อยากเข้ามากราบพ่อปู่แม่ย่านะคะที่ตำหนักก็มาได้นะคะ ที่บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนนะคะแล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะที่ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะคะ
อืม แม่ของแม่มันละลาย
ของแม่ยังล่างของแม่
เห็นไป ได้แล้วบ่
บัว
ฮะ
กลายเป็นทับดำไปเลย
ได้สองตัวหนึ่ง
เพิ่นให้เท่าไรล่ะบัดนี้
เพิ่นให้สองตัวดอก
เจ้าได้สองตัวติ โอ้มันยาวเลยติ เลขหยังหัน
เขาเรียกว่าตัวที่สาม มองไม่เห็นเลยน่ะ
เอาก็บ่ต้องถามหาตัวที่สามเอาซ้ำเจ้าเห็นไหมคุณพี่ตัวใด
ตัว91
สองตัว91ใช่ไหม ถ้าเห็นสองตัวก็คือสองตัวนะคะ เพิ่นให้สองเจ้ายังสิเอาสามเบิ้งข่อยทายให้แฟนคลับข่อยเบิ้งก่อน
เป็นครับ ขอสามตัวบ่ได้ตัวที่สามบ่ได้
เพิ่นให้สองตัวยังอยากเอาสาม
ตัว
เออนั่นนะคะ พี่น้องเพิ่นให้สองตัวนั่นนี่91เนาะ เออ
สองตัว
อันที่สามเพิ่นบ่ให้
บ่ให้ปิดดำไอ้ไข่โมกบอกว่าปิดดำไปเลย
ปิดดำไปเลยนี่ไงใช่ไหมลูกปิดดำเลยลูก นะคะ อันนี้ก็สำหรับคนที่มาครั้งแรกนะคะ ก็เป็นครอบครัวเดียวกันนี่ คนนี้ได้91สองตัวคือ91แม่นบ่
แม่น
เจ้าขอจักตัวเจ้าขอสองหรือขอสาม
ขอสามตัว
บ่
ก็สิได้สองตัวน่ะ
ขอสามตัวเจ้าได้สองตัวมันบ่
จ้ะ
มันหมานะให้เฮงรวยเอาซ้ำนั่นละเพิ่นใหายซ้ำนั่น